เพียงแต่ว่าเรามารับองค์ความรู้เพิ่มเติมในส่วนของกลไกการส่งต่อระดับชาติ เหมือนกัน กรณีช่วย คนร้าย โทษช่วยเหยื่อมาจากต่างแดน เหมือนที่ผมกับพี่มานะไปช่วยเหยื่อมาจากกัมพูชา พันเจ็ดร้อย กว่าคน นะครับอันเนี้ย นะก็ต้องมีกลไกการส่งต่อระดับชาติก็คือการส่งข้อมูลข้ามระหว่างประเทศ ในส่วนพนักงานสอบสวนของกัมพูชาก็ต้องส่งข้อมูลการสอบสวนการสืบสวนส่งมาให้กับประเทศอาหาร นะครับหรือว่า ยารักษาโรคเสื้อผ้าต่างๆนะครับแต่ว่างบประมาณที่ใช้ก็เป็นงบประมาณของรัฐบาลทั้งหมดนะครับ นะทีนี้ถามว่าในหน้าที่ตำรวจคืออะไรก็คือการเข้าไปสอบสวน สืบสวน นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะรับการถ่ายทอดจากวิทยากรก็คือการทำการสืบสวนสอบสวนอย่างมีคุณภาพแต่ไม่ใช่อย่างมีปริมาณนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่แจ้งข้อหาการค้ามนุษย์แบบพร่ำเพรื่อ นะครับเราจะไม่ ไปดำเนินคดีโดยเอาปริมาณเข้าว่านะเราจะใช้การสอบสวน เน้นคุณภาพ นำปริมาณ เน้นคุณภาพยังไง หนึ่งสอบสวนให้ประจักษ์ว่า เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ แล้วขยายเส้นเงินออกไป สืบสวนก็ต้องขยายเส้นทางการเงิน ขยายถึงผู้ใช้บริการ นะครับวันนี้ก็คือเป็นเรื่องภาษาอังกฤษเรียกว่า NRM ก็คือกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อจะให้พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย ได้ทราบได้เข้าใจว่าเอ๊ะไอ้คำว่ากลไกการส่งต่อระดับชาติคืออะไร นะครับเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไปสอบสวนไปสืบสวนไม่ถูก นะครับกลไกการส่งต่อระดับชาตินะก็คือการกำหนดพีเรียดห่วงเวลา พูดง่ายๆว่าเพื่อจะให้เหยื่อ มีเวลา ได้พักใจนะได้เตรียมตัวเตรียมใจได้คลายความกังวล นะฮะในการที่จะให้ พนักงานสอบสวนรวมถึงสหวิชาชีพได้ทำการคัดแยก นะครับ ประเด็นหลักนะก็จะมีเรื่องนี้เป็นหลัก นะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กับพี่มานะสิงห์มานะเป็นผู้รับผิดชอบนะทั่วทั้งประเทศก็คือ กรณี มีการคัดกรองกรณีมีเหยื่อค้ามนุษย์หรือว่า กรณี สมมติพบแรงงานต่างด้าวถูกจับบนถนน นะครับหนึ่งร้อยคน นะเพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนะก็ต้องนำมาสู่กระบวนการคัดแยก และคัดกรอง เดิมเราไม่มีกระบวนการในการคัดกรองแบบนี้คือสองชั้น นะมาปั๊บสอบเลย ทีนี้การสอบสวนอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็มีข้อเสียก็คือว่า บางครั้งเหยื่อยังอยู่ในภาวะที่เขากลัวเขาหวาดผวา แล้วเขาไม่เชื่อมั่นต่อตำรวจ นะเขาบอกว่าตำรวจอาจจะเป็นผู้เดียวกับขบวนการ นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนะที่คอยให้ความรู้ผมก็คือแลกเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราเนี่ยงานเยอะนะเรามีเรื่องทั้งงานทั้งครอบครัวเราไม่มีเวลาไปเรียนหรอกนะครับนะเราก็ต้องอาศัยเรียนรัดในห้องประชุมเนี่ยนะเหมือนกันผมก็ผ่านการเป็นผู้ข้าราชการแบบพวกเรามาก่อนนะครับผมก็อาศัยการเรียนรัดโดยการแลกเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์แล้วหลังเลิกก็โทรคุยกับอาจารย์นะหรือนัดอาจารย์ไปคุยนอกรอบนะครับเพื่อจะให้เราได้ความรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยจะอยู่ติดตัวกับเราหลายคนยังมีระยะเวลาในการรับราชการอีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องสอบสวนสืบสวนสอบสวนอยู่อย่างนี้นะครับนะเพราะว่างานต้อง ดีแล้วดีแล้วน้องแต่มาทุกคนเอ้ยนี่ นี่ที่อยู่อยู่บ้านขนมเนี่ยเออเออได้ไหมเออแล้วนี่ตำรวจสอบสวนป่ะ เหรอเออได้ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวให้ไปช่วยพี่นะเออเออโอเคโอเคขอบคุณมากน้องนะขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณมากทุกคนนะขอบคุณมากน้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ